อันนี้คือต้นโทงเทงที่ช่วงตอนนี้กำลังมีพอดีเลย หรือใครที่มีพกอยู่ใกล้ๆบ้านก็รู้จักต้นมัน แล้วก็เอามาหั่นฝอยนี่แหละใช้ทั้งต้นเลย หั่นฝอยหั่นแล้วเราก็เอามาโขลกให้ละเอียด โทงเทงหลังที่เราโขลกเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาผสมน้ำส้มสายชูหมักจากสับปะรดนี่แหละ ใช้ทั้งหมด 4 ช้อนโต๊ะใส่ลงไป โทงเทงเนี่ยเราใช้สักกำมือนึงก็ได้ โขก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 ให้แหลกนะ เนี่ยผสมลงไป 4 ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำตาลทรายแดง 2 ช้อนโต๊ะ ไม่ต้องพูนนะ เอาพอประมาณ ใส่ลงไป คราวนี้เราก็มาคนให้น้ำตาลทรายแดงละลาย เดี๋ยวจะกรองนะ พอเราได้น้ำออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะค่อยๆจิบ หรืออาจจะใช้สำลีสะอาดสะอาดจุ่มเอาแต่น้ำ แล้วก็อมไว้ในคอก็ได้ แล้วก็ค่อยๆกลืน ค่อยๆกลืนไปทีละหน่อยก็พอแล้ว แต่ย้ำว่าสตรีมีครรภ์ห้ามรับประทาน หลังจากที่เราคั้นกรองน้ำมาแล้ว เราก็จะได้น้ำสีนี้ 1 ช้อนชาเนี่ยค่ะ เราค่อยๆจิบ ทีละนิด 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 ไม่ต้องกินทีละช้อนชานะ ก็สามารถช่วยบรรเทาอาการไอเจ็บคอได้แล้วตั้งแต่เริ่มต้น พอทำเก็บไว้ได้ค่ะ เพราะว่าไม่เสีย เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นน้ำส้มสายชูกับน้ำตาลทรายแดง แต่ถ้าเรารู้สึกว่าหวานน้อยเกินไปหรือกินยากก็สามารถเติม น้ำตาลทรายแดงก็ได้ หรือจะประยุกต์ใช้กับน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ รสชาติก็จะออกมาเป็นเปรี้ยวๆ หวานๆ ถ้าท่านใดอยากให้เพิ่มรสชาตินิดๆหน่อยๆ ก็สามารถเติมเกลือได้ด้วย ก็จะทำให้รับประทานง่ายขึ้น แต่ไม่ให้แนะนำให้ยกซดนะคะ แนะนำให้ 1 ช้อน ค่อยๆจิบ ค่อยๆกลืนไปเรื่อยๆค่ะ ทำแต่พอใช้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ